สวัสดีครับ นี่ฟักทองเฮาได้อายุ 7 มื้อนะครับ 7 มื้อนี่จะเริ่มมีแมลงกวนนะครับ คือยาที่ผมฉีดไว้ไปก่อน มันก็เริ่มจืดแล้วครับผม เริ่มมีแมลงกวนเนาะ แมงเต่าทองนะครับ ส่วนมากพวกเพลี้ยไฟไรแดงก็จะบ่ทันเห็นปานใดครับ เพราะว่ามันอาจจะแฮ่งตัวน้อยอยู่ตามอายุของต้นพืชนะครับ แต่ว่าเฮาต้องฉีดกันไว้นะครับ นี่นะครับ ฉีดเริ่มเทื่อที่ 2 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับผม สำคัญมากเลยครับ ตัวหลักเลย ปัจจัยหลักเลยคือทุ่งเศรษฐีนะครับผม ตัวนี้มันจะซอยให้ใบเขียวนะครับ เร่งการเจริญเติบโต เร่งรากนะครับผม นี่นะครับ ดีมากเลยนะครับผม ตัวที่ 2 นะครับ เป็นอะบาเมกตินนะครับ อะบาเมกตินนี่ก็คือไอ้ฆ่าหนอนนะครับ พวกหนอนม้วนใบนะครับ เพลี้ยก็สามารถซอยได้ครับผม แต่ว่าตัวเพิ่นเก่งก็คือพวกหนอนม้วนใบเจาะยอดเจาะใบนะครับผม ตัวที่ 3 นะครับ มันเป็นบูโน่นะครับผม มันจะป้องกันพวกเชื้อรา ไวรัส แบคทีเรียนะครับผม ป้องกันไวรัสนะครับผม ตัวที่ 4 นะครับผม โอเวอร์โดนะครับ ตัวนี้มันจะเก่งเกี่ยวกับพวกเพลี้ยนะครับ ตระกูลเพลี้ยดีที่สุดนะครับ บ่แพงนะครับ ตัวนี้ซองละ 20 บาทนะครับ ครับ แล้วตัวที่ 5 นะครับผม นี่นะครับผม เซฟวินนะครับ เก่งแมงเต่าทองนะครับ ที่มันเจาะใบ ปัญหาที่ใบฟักทองเฮาบ่เห็นนะครับผม มันกัดมันกินไปเบิด ใบสอยใบแหลมใบแหวกไปนะครับ นี่นะครับ อายุส่ำนี้นะครับ ให้ฉีดเลยครับผม ป้องกันไว้เลย ครับผม คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายนะครับผม ก็แค่บอกตัวยาที่ FC ถามกันดูนะครับ ผมอยากฝากแชร์นะครับผม จะเป็นการดีแฮงนะครับผม เพราะว่าเพิ่นถามกันดูแฮงนะครับ สงสัยเพิ่นจะบ่เห็นหรือว่าบ่รู้ เข้ามาใหม่ ก็ซอยแชร์ซอยหยังนะครับผม ครับ เสี่ยตะวันก็มีสาระดีๆ มาฝากเพียงแค่นี้นะครับผม แล้วก็สำหรับนี้ก็ฝากไว้ว่าลูกสวนต้องการอยากให้ผมเฮ็ดอิหยังลงอิหยังอีกก็บอกนะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดแล้วก็บอกสอนลงไปในการศึกษาไปนำกันทีเดียวนะครับ ครับ สวัสดีครับ